นี่นี่เอาหายไปแล้ว
เราเจอพลังงานนะคะทุกคนครั้งแรกเลยนะคะ ที่เครื่องจับพลังงานนะขึ้นขีด3ถึงขีด4เลยออกจากห้องนี้เราก็ยกมือไหว้และขอขมาก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตรวจอีกห้องต่อไปนะคะ เราไปดูกันว่าจะเจอพลังงานอีกหรือเปล่า
เราจะไปห้อง
คนเหงื่อแตกเลยดูดิหลัง
ขนลุก
คุณพ่อขนลุกเลยทุกคนเนี่ยคุณแม่ก็ขนลุกกันหมดเลย
คุณพ่อขนลุกเลย
หลังจากที่เราไปตรวจที่ไหนยังไม่มีนะคะ ทุกคนคือที่แรกเลย
ใช่เอาไป
แล้วเราก็ไปเจอรถเข็นนะคะตุ๊กตาที่ไม่มีหัวทุกคน พอเราตรวจแล้วก็ไม่มีเลยนะคะ ทุกคนยังขึ้นสีเขียวอยู่ผ่าน ตอนนี้นะคะ เรากำลังตรวจห้องศิลปะกันอยู่นะคะ ทุกคน เราจะตรวจรอบๆห้องศิลปะ เราจะเจอพลังงานอะไรกันไหมเราไปดูกัน คุณแม่ก็เดินไปตรวจตรงล็อกเกอร์นะคะ ว่าล็อกเกอร์จะมีอะไรหรือเปล่า อยู่ๆเราก็เจอพลังงานตรงรูปวาด เมื่อกี้หัวใจเต้นตุบๆกันทั้งคนเพราะว่าสัญญาณ
มีที่ชุดบาสด้วย นี่มีลูก
ดูดิดู
โอ้โหเป็นซามูไรแล้ว